เขาก็ได้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพราะว่า ตัวสหประชาชาติเองก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเอาไปเต็มทั้งหมดให้ไป adopt เอานะครับ ไป adopt ใช้เอานะครับ ดังนั้นความแตกต่างก็ ถามว่าเราจะต้องยึดอันไหน ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นในภาคปฏิบัติเราต้องยึดกฎหมายไทย พูดอย่างนี้แล้วกัน เราต้องยึดกฎหมายไทย แต่ว่าไอ้ตัวเต็มของมัน full option ของ GHS เนี่ยเราก็ควรจะรู้ไว้ แต่ในภาคปฏิบัติจปเองก็ต้องยึดกฎหมายไทยเป็นหลักแต่ผมเปิดกฎหมายให้ท่านดูก่อน เวลาไปอ่านมันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่ และผมจะออกจากนี้ยังไงเนี่ย อ๋อ ดูไม่คล่องเลยอ่ะ ดูใช้เครื่องไม่คล่องอ่ะ <laughs> ไม่ได้จับนานหรือไงเนี่ย
อืม
ไปเที่ยวนาน
ต้องมาบ่อยๆอาจารย์
นะต้องมาบ่อยๆแล้ว
<laughs> ต้องบ่อยๆละ
ดูตัวเองไม่คล่องเลยวันนี้ ดูแบบติดติดขัดขัดยังไงไม่รู้ เดี๋ยวนะ ดูกดปุ่มปิดกดปุ่มถูกอย่างนี้แหละ อ่ะ
อาจารย์โจจำได้ป่ะคะน่ะปุ่มอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้ เราก็ติดติดขัดขัดไว้ อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน อัน นี้อะไรเนี่ย อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็น อันนี้ revision อันนี้ปี 2019 เนาะอันนี้เป็นฉบับเต็ม ท่านดาวน์โหลดได้นะ จริงๆผม เดี๋ยวผมใส่ในไลน์ไว้ให้ก็ได้ นี่เป็นกฎหมายฉบับที่เป็นของประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมของเรานะ ของประเทศไทยเรา ก็ถ้าท่านเป็นจปท่านปฏิบัติหน้างานอยู่ ท่านก็ยึดอันนี้แหละ ท่านไม่ต้องไปยึดของสหประชาชาติหรอก ท่านยึดอันนี้แหละนะครับ นี่อันนี้ของไทยเรา เอามาเขียนเป็นกฎหมายเรียบร้อยแล้ว ประกาศใช้ตั้งแต่ปี 55 โน่นนะครับ เห็นไหม อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้เขาจำแนกทางด้านกายภาพเป็น 16 เห็นไหม ไม่ใช่ 17 นะ ของสหประชาชาติเขา 17 นะครับ แล้วก็ มีประเภทสุขภาพอีก 10 เหมือนกัน แล้วก็ สิ่งแวดล้อมอีกอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมอีก 2 ประเภทเหมือนกัน อาจจะแตกต่างกันตรงกายภาพนิดหนึ่ง นะครับ ไหนๆก็เปิดแล้วก็ให้ดูหน่อยนึงให้ดูข้างล่างหน่อย นะครับ ก็จะมีเอกสารแนบท้าย เผื่อว่าพี่ๆน้องๆเอาไปต่อยอดนะครับเนี่ย เป็นเอกสารแนบท้ายนะครับ ก็จะเอาระบบ ผมว่าของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเขาดีนะเขาย่อยมาให้ใช้ง่าย ไม่ได้เยอะมาก ของสหประชาชาติเขาใช้ worldwide เนาะเขาเยอะมากแล้วก็ข้อมูลวิชาการเขาแน่นปึกมาก แต่ของเราเนี่ยก็คือกฎหมายเนี่ย มันเน้นที่จะเอาไปใช้เนาะเอาไปใช้เอาไปปฏิบัติเขาก็เลยย่อยมาให้มันง่ายนะครับ อ่านตัว500-600หน้าเนี่ยผมว่าอ่านในเนี้ยดีกว่า <laughs> อ่านในตัวของประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมดีกว่า ถ้าใครจะอ่านในตัว500-600หน้าเนี่ยนะครับแนะนำว่าอ่านของประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมก่อน แล้วค่อยไปอ่านตัว500-600หน้าที่เป็นฉบับเต็มเขามันจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ แต่ว่า conceptual ก็คือเขาแบ่ง ประเภทเคมี แล้วก็มาสื่อสารด้วยการใช้ ฉลาก แล้วก็ SDS มีอยู่แค่นี้แหละ นะครับ มาดู นิดนึง ลงรายละเอียดหน่อยหนึ่ง เนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็น ไฮไลท์ให้เนี่ยอย่างเงี้ย เป็น physical hazard 16 ประเภทเนาะแล้วก็ มีเนี่ยเขาก็ขยายความนะ เป็น health hazard 10 ประเภทนะครับแล้วก็มีสิ่งแวดล้อมอีก2ประเภท นะครับแล้วจากนั้น ไหนๆเปิดแล้วก็เปิดให้ดูเลย จากนั้นมากำหนดเรื่องฉลาก การติดฉลาก labeling การสื่อสารความปลอดภัยโดยผ่านฉลาก นะครับเขาก็กำหนด เขาก็ลอกของสหประชาชาติมาเลย GHS ตัวใหญ่มาเลยก็มีอยู่6ข้อ นะฮะมี6ข้อเนี่ย นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะไป เขาเรียกอะไรสอดคล้องกับตัวกฎหมาย ด้านความปลอดภัยเนาะเรื่องของการทำงานกับสารเคมีอันตรายปี 2556 จำได้ไหม ว่าเราจะต้องมีเวลาเราแบ่งจ่ายสารเคมีออกไปแล้วเนี่ยจะต้องมีฉลากติดด้วยนะซึ่งก็จะเป็นข้อกำหนดนี่แหละ ที่เอาไปผูกร้อยเรียงให้มันสอดคล้องไปด้วยกันนะครับ ก็ข้อกำหนดของ GHS ของสหประชาชาตินี่แหละมานะครับ แล้วก็มีข้อกำหนดว่าในเรื่องของ SDS Safety Data Sheet ใน ของ ตัวประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะให้ตารางมา วันมี16หัวข้อควรมีอะไรบ้างแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครขยันเนี่ย ไปอ่านของ สหประชาชาติของ UN เนี่ย มันจะมีรายละเอียดเยอะมากเป็น chapter หนึ่งเลย นะครับ ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะเดี๋ยววันหลังเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเรื่องSDS มาคุยกันดีกว่า ใน16หัวข้อเนี่ย ว่า เราจะเอามันไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้าง นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอา SDS มาคุยทั้งหมดเลยวันนี้นะไม่น่าเสร็จนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเอามาคุยว่าเป็นประโยชน์ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวสักเดือนหน้าแล้วกัน เดี๋ยวมาคุยกับท่านเรื่อง SDS อีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะ <coughs> เนี่ยครับเขาก็จะจำแนกออกมาเลยเป็นส่วนๆออกมานะครับอย่างเช่น ด้านกายภาพวัตถุระเบิดเนี่ย นะครับเขาก็จะบอกเลยก็จะมีแยกประเภทย่อยอยู่6ประเภทใช่ไหมเนี่ยประเภทย่อยเนี่ย อย่างเงี้ย นะครับก็จะบอกเลยว่า เนี่ยช่องเนี้ยนะครับเกณฑ์บอก criteria บอกเกณฑ์ในการตัดสินว่า อันไหนเป็นประเภทย่อยที่ 1.2 ได้ให้ท่านไปดู part 1ของ manual ของ UN UNRTDG ถ้าเกิดว่าใครที่ทำเกี่ยวกับสินค้าอันตราย ขนส่งสินค้าอันตราย จะรู้ว่าไอ้นี่มันคือไอ้เล่มสีส้ม นะครับไอ้เล่มสีส้ม มันจะผูกโยงไปถ้าเกิดว่าท่าน ไม่มีพื้นความรู้ในเรื่องของการขนส่งสินค้าอันตรายเนี่ย ท่านอาจจะงงนิดหนึ่ง นะครับแต่ไปทำความเข้าใจได้นะครับ เอา concept มันไปนะครับอย่างเงี้ยอย่าง pictogram หรือว่ารูปสัญลักษณ์เนี่ยมันก็จะให้มาเลยนะครับว่าต้องใช้รูปสัญลักษณ์นี้นะในประเภทที่ 1.1 คำสัญญาณ signal word มันจะมีอยู่2คำ คือคำว่าอันตรายกับระวัง นะมันก็จะบอกมาเลยว่าประเภทนี้ 1.1 คืออันตรายอันตรายมันจะมีความหนักแน่นมากกว่า ระวังมันคือมันเบาบางมากกว่านะครับ ส่วนข้อความที่เป็น hazard statement นะครับข้อความแสดงความเป็นอันตรายเนี่ย ของไทยเราก็จะบอกไว้เลยนะฮะวัตถุระเบิด เป็นวัตถุระเบิดนะ อันตรายจากการระเบิดทั้งมวลนะพวกนี้มันจะบอกไว้เลยแต่ถ้าเราไป อ่านของ UN เราก็จะเจอ H code กับ P code เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่ม มันจะเจอ H code กับ P code ไอ้ตัวนั้นมันต้องไปเปิดดูว่า อย่าง H 200มันคืออะไร H 203คืออะไร ตัว P ตัว P 403คืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบอกนะครับเดี๋ยวเราคุยกันแต่อันนี้ให้เห็นก่อนว่าอ๋อนี่เขาแยกประเภทย่อยๆมาให้อย่างนี้นะ16 10แล้วก็2โดยบอกเลยว่าแต่ละประเภทมี criteria ในการแยกยังไงให้ไปอ้างอิงตามนี้ ใช้รูปตามนี้ pictogram ตามนี้ Signal Word ตามนี้ Hazard Statement ข้อความเป็นอันตรายตามนี้ ก็จะบอกมาเสร็จสรรพเลย ดีมากถือว่าดีมากนะครับใช้ง่ายในทางปฏิบัตินะครับ ทีนี้ไอ้ตัว GHS เนี่ย เจตนาเขาเนี่ยต้องตั้งใจให้คนที่ผลิตสารเคมีเนี่ย ผู้ของเราก็เหมือนกันนะให้ผู้ผลิตแล้วก็ผู้นำเข้าเนี่ย มา classify มาแยกสารเคมีด้วยตัวเองนะด้วยตัวเองโดยการใช้ข้อมูล จากสิ่งที่มีอยู่ นะครับถ้ามีข้อมูล SDS เดิม หรืออยู่เป็นฐานข้อมูล สารเคมีของเราอยู่มันจะมีฐานข้อมูลอยู่ อยู่ใน lab อยู่ในฐานข้อมูลของ สหประชาชาติของยุโรปของอะไรพวกนี้เขาจะมีฐานข้อมูลเดิมก็เอาฐานข้อมูลนั้น มาเป็น พื้นฐานในการแยกประเภท จำแนกประเภทตามเนี่ยตามของ GHS เขาเนี่ย นะครับเขาก็ใช้ฐานข้อมูลเดิม นะครับเน้นเพราะว่าเขาไม่อยากให้มีลักษณะของการเป็นภาระ จะต้องเข้าไปห้องแลบไปตรวจโน่นนี่นั่นนะครับ หรือไม่ก็ just จาก expert ก็ได้นะครับถ้าคุณมีนักวิชาการมีนักเคมีของคุณอยู่เนี่ยคุณก็แล้วคุณเป็นโรงงานผลิตเคมีแล้วคุณก็จัดขึ้นมาคุณก็ให้นักเคมี expert ของคุณเนี่ยเป็นคน แยกวิเคราะห์ สารเคมีเหล่านี้ให้ ตาม GHS เนี่ยนะครับ อันนี้ของกฎหมายไทยเนาะ ตอนท้ายมันจะเป็นอันนี้ผมขออนุญาตเลื่อนลงมาเลยเนาะ อันนี้ก็ทั้งหมดเลยนะครับแยกประเภทให้เกณฑ์ criteria ให้แล้วก็ตารางที่2เนี่ยอันนี้ตารางแรกเนาะตารางที่2จะเป็นของ SDS จะเป็น SDS นะครับ อันนี้ไม่หมด ตารางที่2สุดท้ายท้ายสุดมีอยู่2ตารางเนาะตารางที่2เนี่ย จะเป็นข้อมูล ความปลอดภัยเนาะเอกสารข้อมูลความปลอดภัยก็คือ SDS นะครับก็มีทั้งหมดอยู่16ตัว16ข้อ นะครับเขาก็จะบอกว่าแต่ละข้อต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนี่ยเขาก็ไล่ไป นะฮะ นี่ฮะนี่เป็นกฎหมายไทยนะครับ ซึ่งแนะนำว่าอ่านในนี้ให้จบก่อนค่อยไปอ่านเล่มใหญ่ เล่มใหญ่ก็จะ <laughs> แล้วแต่เวอร์ชันเนาะอันนี้เวอร์ชัน 2019 อย่างเงี้ยก็มีประมาณ570หน้า ก็แบ่งเป็น chapter ก็เนี่ยฮะ นะครับก็ physical hazard นะเดี๋ยวกดให้ดู ตัวอย่างนะนี่ physical hazard อย่างเงี้ยนะครับ ภาษาไทยก็มีนะฮะตัวนี้นี่ภาษาไทยเนี่ยภาษาไทย แต่ภาษาไทยมันจะเป็น ก็ประมาณ500กว่าหน้าเหมือนเดิมภาษาไทยมันจะเป็น revision ที่เป็นปี 2003 นะครับกรมโรงงานอุตสาหกรรมทำไว้ อ่านได้นะฮะอ่านได้เพราะว่าในแต่ละปีมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็น major อะไรมันเปลี่ยนเป็น minor เล็กๆนะครับซึ่งท่านก็สามารถเข้าไป ในเว็บไซต์ นี่อันนี้เป็นเว็บไซต์ของ ที่ท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ2000 revision 8นะครับผมขออภัยนะครับ2019ผมจำผิดนะครับไม่ใช่ revision 9นะ revision 8นะครับ ตอนนี้ท่านก็สามารถดาวน์โหลดได้มีหลายภาษาครับ Chinese English รัสเซียสเปนได้หมด เดี๋ยวไอ้ลิงก์ตัวนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะทิ้งไว้ให้ในไลน์กลุ่ม นะครับ โอเค อ่ะ นะครับ ไม่คล่องเลยไม่คล่อง อ่ะมาดูต่อครับมาดูต่อ เมื่อกี้ผมใช้เห็นภาพ ตัวเบื้องหลังไปแล้วนะครับอันนี้ก็มาสรุปให้ท่านเห็นนะครับว่าอ๋อ อันนี้เขามีการแยกประเภทย่อยนะครับ เห็นไหมฮะ ตามนี้เลยนะครับอย่าง วัตถุระเบิดเนี่ยเราแยกเป็น 1.1.2 เป็น 6 ประเภทย่อยอย่างเงี้ยนะครับก๊าซไวไฟเราก็แยกออกมา A เป็น A เป็น B เป็น 1B 2B อย่างเงี้ย criteria หรือว่าเกณฑ์พวกนี้มันจะมีอยู่ในหนังสือเลยนะครับในกฎหมายก็มี แต่ในกฎหมายไทยมันจะเป็น reference กับ ของ UN นะครับจะบอกให้ไปเปิดของ UN นะครับ แล้วก็ ให้มาอีกนิดหนึ่ง ปึ๊บ นะฮะนี่อันนี้ผมดึงตัวอย่างมานะจากของ กฎหมายไทยนี่แหละนะครับ จากที่ผมเปิดเมื่อกี้นะครับแล้วก็พาทุกท่านมาดูตรงนี้ นะครับ ผมพูดไปแล้วนะนี่ผมผ่านนะ ไอตัว UNRTDG เนี่ย มันสามารถดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับมันเป็นข้อกำหนดในการขนส่งสินค้าอันตรายระหว่างประเทศของ UN UN number อะไรพวกนี้ UN Guide พวกนี้นะครับ อันนี้ท่านก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ผมก๊อปมานะครับก๊อปมา โอเค มาดูอันตรายความเป็นอันตรายต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมนะครับ อันตรายต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมอันนี้ ความเป็นอันตรายสุขภาพเนี่ย เราจะแยกออกเป็น10อย่าง นะครับ10อย่างคือความเป็นพิษเฉียบพลัน นะครับความกัดกร่อนการเป็นระคายเคืองต่อผิวหนังนะครับอันที่3เรื่องของดวงตาระคายเคืองต่อดวงตานะครับอันที่4เรื่องของ พวกกระตุ้นภูมิแพ้ต่างๆนะครับ อันที่5เป็นเรื่องของการก่อการเกิดการกลายพันธุ์ได้เนาะนะครับอันที่6เนี่ยร้ายแรงขึ้นก็เกิดมะเร็งนะครับอันที่7เรื่องของ ระบบสืบพันธุ์นะครับอันที่8คือเป็นความเป็นพิษต่ออวัยวะเป้าหมายเฉพาะเจาะจงนะครับ พิษต่อตับต่อไตต่อสมองอย่างเงี้ยนะครับ อันที่9ในเรื่องของความเป็นพิษต่ออวัยวะเป้าหมายเฉพาะเจาะจงกับการรับสัมผัสซ้ำนะครับหลักเกณฑ์เหล่านี้นะครับ ความอันตรายต่อการสำลักอะไรพวกนี้นะครับหลักเกณฑ์เหล่านี้มันจะมีอยู่ในคู่มือเล่มใหญ่เลยนะครับว่าเอ๊ะเขาจะประเมินยังไงเขาวัดผลยังไงเขาแยกยังไงนะครับ มันจะมี flow สำหรับการ decision การตัดสินใจ นะครับเดี๋ยวผมให้ทุกท่านดูหน่อย หลายคนบอกเอ๊ะเราจะแยกสารเคมีเหล่านี้ออกมาเป็น กลุ่มๆเหมือนเขาได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู flow ในการตัดสินใจ ระหว่างนี้มีใครสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ ค่อยๆไปนะฮะ อีเวนต์แรกนิดหนึ่ง เอาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษดีเอาภาษาไทยก็ได้ ผมขออนุญาตพาท่านไป สักหน้า ไปดูพารามิเตอร์ flow การตัดสินใจนะครับ สักตัวอย่างหนึ่ง นี่ครับ แต่ละสารเคมีแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนนะครับ มี flow แบบนี้ตอนนี้ตัวอย่างนะครับอันนี้ตัวอย่างอย่างเงี้ยครับท่านน่าจะเห็นนะครับ น่าจะเห็นแล้วนะครับ เนี่ยตัวอย่าง flow เนี่ยอันนี้เขาพิจารณาวัตถุ สิ่งใดที่จัดเป็นวัตถุระเบิดประเภทที่1นะครับมันก็จะมีอยู่6ประเภทเนาะ 1.1 นะครับ อย่างเงี้ยเขาจะมี flow ขั้นตอนอันนี้ใช่ไม่ใช่ นะครับ อันนี้ได้ไม่ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ไอตัว criteria ไอตัว flow การตัดสินใจว่าอันนี้ เข้าข่ายไม่เข้าข่าย เป็นของแข็งออกซิไดซ์ไหมหรืออะไรพวกนี้มันจะมีอยู่ในคู่มือเลยนะครับซึ่งก็ต้องใช้ความเป็น expert ด้านสารเคมีจริงๆนะ เพราะว่าท่านต้องมาท่านมาดูสิท่านเห็นไหม oxygen balance ต้องคำนวณทางเคมีด้วยนะ <laughs> มันก็เลยจำเป็นจะต้องว่าถ้าเราจะจำแนกประเภทสารเคมีเนี่ย ถ้าท่านเป็นผู้ผลิตนะครับแล้วท่านจำแนกประเภทสารเคมีตามของ GHS เขาเนี่ยอาจจะต้องใช้ความรู้ด้านเคมีเยอะหน่อย